ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่คิดว่าใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ หนุ่มร่ายยาว นาฬิกาคอลเลกชันดัง จากกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ หลังจากมีคนแห่ไปซื้อนาฬิกาคอลเลกชันดัง Biocamera Moon Swatch ที่ร่วมกันออกแบบระหว่าง Swatch และโอเมก้าที่ห้างดัง สาม สาขา ไอคอนสยาม สยามพารากอน และเซ็นทรัลเวิลด์ จนเกิดเหตุชุลมุน จนทางแบรนด์ต้องยกเลิกการจำหน่าย และเปลี่ยนไปขายทางออนไลน์ ซึ่งในหลายประเทศก็มีลูกค้าแห่ไปเข้าคิวซื้อจนแน่นห้างเช่นกัน แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งชื่อ เจฟฟี่โซ ได้โพสต์รีวิวลงกรุ๊ป Omega X Swatch Moon Swatch โดยว่าแกะกล่องออกมาคริสตัลมีรอยขีดข่วนไปหมด และสีบนดวงดาวก็ดูเหมือนจะไหลเปื้อนผิว จริงๆแล้ว นาฬิกาก็ให้ความรู้สึกถูกๆ สุดๆ มันถูกสุดๆ แต่ไม่คุ้มค่ากับ สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ราคาไทยประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาท จี เอ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ยังคุ้มค่ากว่า แต่หากว่าชอบแบรนด์นี้ก็จัดไปได้เลย รวมแล้วยังไม่ประทับใจเท่าไหร่ เขาได้เล่าถึงสาเหตุของการลอกสีครั้งนี้ เป็นเพราะไปร่วมปาร์ตี้ และในงานมีอากาศร้อนจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ทั้งยังรีวิวต่อว่า ตัวนาฬิกาก็เบา ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีคนแชร์ออกไป และเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ